สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง จะไปนาอีกแล้วนะคะแดดกำลังร้อนๆเลยนะคะ เรากำลังจะเดินไป ที่นานะคะ กับพี่สาวสองคน โอเค ตอนนี้ก็กำลังหิ้วของกินไป พี่เคยเอามอไซค์ไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้มอไซค์ไม่ครบคน ก็เลย อ่ะต้องเดิน อีกแล้ว เดินไปมา โอ้โหแดดร้อนมาก ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงนาแล้วนะคะพี่ทุกคน วันนี้ก็จ้างคนมาเยอะมากนะคะ ได้คนเยอะเลย นี่ กำลัง กองข้าวนะคะกอง กองข้าวนี้ เราจ้างมาหกคนนะคะ ประมาณ สามคู่นะคะ นี่กองข้าวแล้วก็ อยู่ตรงนี้อีกนะคะ คืออันนี้อีกหกคนเนาะ อีกหกคนนะคะ คือมาเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ว่า เขาจะเกี่ยวให้เสร็จทั้งหมด แล้วก็เพิ่มให้เขาอีกคนนึงอย่างเงี้ย เขาจะทำให้หมดเลยนะคะนี่ ถ้า ทำแบบนี้ก็ดีเนาะ คือมันจะได้เสร็จไวๆนะคะ มันจะไม่ต้องแบบ ต้องหาคนอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนก็ หายากมากนะคะ คนงานอะ โอ้โหมาถึงนาก็หอบแล้วนะคะ นี่ หิ้วของมาก็หนักมากมีแต่น้ำหมด คาราบงคาราบาวแล้วก็น้ำส้มนะคะ เข้ามาในนาก็หนักเลย ค่ะตอนนี้นะคะก็ ลงไปทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็ มา กินข้าวพักทานข้าวกันแล้วนะคะนี่เลย หลายคน เยอะหลายคนอยู่นะคะ เอาข้าวหมกกัน ข้าวหมกกันไหม
啊，你啊，你那张
มาแล้วนะคะ
哦，那么像喏。
而且。
โอเคเดี๋ยวเรา ตักข้าวก่อนนะคะ โอเค ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงไปทำงานอีกแล้วนะคะเพราะว่าทานข้าวเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็เริ่มลงงานลงทำงานแล้วนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ทำงานมาเย็นแล้วนะคะพี่ๆเขาก็จะออกไปแล้ว คือผิดอ่าผิดคาดนิดนึงนะคะตอนแรกว่าจะเกี่ยวให้เสร็จนะคะแต่เอาไปเอามาไม่เสร็จเลยเกี่ยวข้าว เขาคืนเงินคนหนึ่งถึงเวลาก็ออกแล้วนะคะ นี่พี่เขยคุณพ่อแล้วก็
มาฟงเลย
พี่ๆเขาก็ยัง
มาฟงเลยมันตันอ่ะ
你讲冇破呢？
เออว่าใครก่อเออก่อก็
เจอท่าเจ้าแล้ว
มันเขามันก็แห้งนะเพิ่งแต่
อืมแฮขอกอหรอก
ฮะ
อืมแฮขอกอว่ะ
แห้งแล้วก็พูดว่าไม่แห้งอ่ะ
เขามันจะแห้งลง
เออ
เขาอังเขาเต้นอยู่อังเพื่อกันหน่อย
เจอ ก็ปล่อยก่อนมันก็แห้ง ก็ไม่เสร็จนะคะตอนแรกว่าจะทำให้เสร็จ ผิดแผน ผิดคาดนิดหน่อย เจ้าอีกกี่คนกำลังจะถามพี่ๆเขาอยู่นะคะให้คุณพ่อคุยอยู่เนาะ นี่ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทำแค่กองนี้เสร็จแล้วก็กลับแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงกว่าๆยังไม่ถึงสามโมงครึ่งนะคะ
นั่นพอเขาเบี้ยวเขาที่เอาจากปาดเอียก็มันวนว่าอีแกก็ขึ้นว่าเบี้ยวอ่ะก็จุ่มหูก็ขึ้นจุ่มมา
อ๋อตอนนี้ก็ พักแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็ได้คนงานอีก เจ็ดคนนะคะผู้ชายสี่แล้วก็ผู้หญิง
จุ่มหมูกินเขาอ่ะไอ้เขาหวังอ่านเบี้ยวเขานกเบี้ยวได้เออ
อีกสามเนาะ ก็ ได้บอกพี่ๆเขามาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะพักทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีงานต่อ
เขาจึงว่าผมเบี้ยวใช่
นี่ พักทานข้าวตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงเกือบสี่โมงเย็นนะคะตอนนี้
มันจูเลยเหมือนเจ้า มันจะมาปาจากไรเนี่ยพวกปาจากไรก็เขาก็ปาตีลงให้วันนั้นตั้งเนื้อในใครเป้ยอยู่นั่นเออ
ไอ้สมมติอันเดียงเตี้ยก็
เดี๋ยวมาบอกย้ำเจ้าเต้เขาบ่เย้ากันอันนี้
พักสักแป๊บนึง
อะไรเอา
บอกย้ำเจ้าดู
เออ
ทานข้าวทานปลา แล้วลุยต่อ
ก็ว่าเขาให้ ยะนาตั้งยาวนี่โอ้ยเอาให้ตั้งยาวนี่เจ้าว่าเราไม่ใช่ว่าให้ตั้งปอดฮีฮีโร่
อีเออมันดอกมีนั่นก็ตัว
เหมือนเขาเข้ากันได้เขาก็ให้
มัน
ให้ว่าให้ให้ตั้งยาวนี่เจ้ารอเนี่ย
ข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยว มันมีอีกเราก็เลยต้องทำอีกนะคะทุกคน ตรงนี้นะ
ไปว่าเป็น
ไปไหน
ลีลาตัวเขาสั่งเอาตัวเลย
อ่า แถวๆนี้นะคะ ตรงนี้เนาะแบบกลมๆ
อันนี้บอก
ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเกี่ยวให้เสร็จนะคะแต่พรุ่งนี้เราอ่าแบบ เราให้เขาเหมา เรียบร้อยนะคะ ซึ่งเหมารวมที่ยังไม่ได้เกี่ยวตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะเกี่ยว ให้เสร็จพรุ่งนี้ เขาก็จะมาทำให้มันเสร็จเสร็จนะคะทุกคนโอ้โหเมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้ ให้หนาวเลยตอนนี้ ลมแรงมากหนาว หนาวสั่น เอาไปเอามาตอนนี้ฝนตก จะทำงานยังไง ฝนตก หนาวมากเลยอะ หนาว อยากกลับบ้านแล้วข้าวก็ยังไม่เสร็จ เกี่ยวยังไม่เสร็จเลย แต่ละคนหลบฝน ดูพี่เคย ดู โอ้ บรรยากาศ หนาวมากตอนนี้ นาก็ยังไม่เสร็จ เอาแล้วเอาแล้ว คนอื่นกลับตั้ง ทั้งหมดแล้วแต่เรานี่ยังลุยต่ออยู่เลยยังไม่ได้กลับมืดมืดฝนก็เปียก เปียกฝน แล้วต้องทำงานต่ออีกโอ้โห <laughs> ยิ้มหน่อยพี่สาว
พวกมันเฮ็ดอะไร
ยิ้มหน่อย
อืม
<laughs> ยิ้มไม่ออกเลยเมื่อกี้ล้างเท้าล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยคิดว่าจะได้กลับบ้าน <laughs> ที่ไหนได้กลับไม่ได้ต้องมาทำ นี่ ดู คุณพ่อไปแล้ว สองตารางวา <laughs> โอเคลุยงานต่อลุยงานต่อค่ะ อืม อุปกรณ์ของเราก็มาแล้ว ลุยลุยงานต่อ โอเคตอนนี้เราก็เกี่ยวข้างๆเสร็จแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ยทำไมหน้าใสจังเลยตอนเย็นน่ะ <laughs> อ้ามันติดแล้วเริ่มติดแล้ว เริ่มติดแล้วนี่ไงมันถึงต้องจ้างคนมา คนมา <laughs> คนมาเกี่ยวใช้แรงมือเนาะอันนี้มันไม่เสร็จแล้วพรุ่งนี้คือเราจะเอ่อให้พี่ๆเขามา อ่า
ก็คือว่าเขานะ
เออ
นี่อันมันขนมนะ
เออ ให้พี่ๆเขามากองแล้วนะคะก็เลยแบบว่าต้องรีบ โอ้คันยังอ่ะ
ครับที่ฉันเนี่ย มองตัวเพิ่มมันตั้งอะไรมอง ตัวเพิ่มมันตั้งอะไรนะ
ก็ต่อเพิ่มกลางเลยมันปลอมจ้าตัวนี้ จ้า เอาเลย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  ไว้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  อ๋อเป็นโคลนต้องดึงอย่างนี้เนาะถ้าไม่ดึงอย่างนี้ เรา มันก็ไม่ไปมันติดโคลนนะคะ แบบเนี้ยดู ไปละ โอ้ อ๋อทำไมสีมันเปลี่ยนอ่ะ ย่า ลิ้นพวกกันเดียวไว้เลย เนี่ยคุณพ่อจะมาดึงทางนี้แล้ว อยู่ก็เจ๊เดียว น่ะ อ๋อมัน สร้างอะไรยุงยุงมันนี่มันเปิ้มมันนี่น่ะน่ะเนาะ หอมติดน่าก็ยุงยุงยุงนะ โอ้โห ผมนี่ เป็น ติดติดกันเลยเป็นเหงื่อเนาะ คือน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะคือตอนนี้น้องกับพี่สาวจะกลับก่อนคุณพ่อแล้วก็พี่เขยเนาะเพราะว่าอ่ามันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะใช้เครื่องจักร อ่า เกี่ยว ก็เลยเราจะกลับบ้านก่อนแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ ตกดินแล้วมืดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะอันนี้คือแบบ มันยังเหลืองๆนิดนึง เราจะ กลับบ้านก่อนแล้วนะคะไม่รู้ว่าเขาจะเอาเคียวหรือเปล่า เคียว เดี๋ยวลองถามก่อนนะคะ เคียวนี่เหรอเจ้า เมากะ โอเคเมากับว่าเมอเนอ ไปแล้วไปแล้วเขาไม่เอาแล้วนะคะ โอ้จะมืดแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ปูจ๋าปูจ๋าจะไปไหนอ๋อลงดูแล้ว ลงดูแล้วเหรอ อ่ะดาดาดา เอาคลิปดู จะแข็งแรงแค่ไหน คลิปก่อน อู้หู ไม่เอาละไปละ ไม่เล่นแล้ว ค่ำแล้ว <laughs> ค่ำแล้วนะคะ มีนี่อีกตัวหนึ่งนี่ ไปไปไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้เยอะเลย มีนี่อีก ปูเล็ก อันนี้ปูปูค่อนข้าง กลางๆ โอเค ไปแล้วเห็นปูไม่ได้ น่าจะจับไปนึ่งแล้วก็ตั้มเฮ้ย ตำส้มตำอ่ะพี่ จับปูไหม
No.
ไม่จับแล้วจะกลับบ้านแล้วหิวข้าวเริ่มหิวข้าว
เลี้ยว
<laughs> เมื่อกี้คุณพ่อและพี่เขยทานเราไม่ทานด้วยนะ เริ่มจะหิวแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวส่งแก้วส่งไป
เอากำนี่ปอกให้เอาจากมือมาเมื่อกะ
เออก็
เอาจากมือก็
เดี๋ยวเอาไว้ช่วงนี้ของเย็นเลย
นี่ขี่ทั้งมือ ไอปีเนาะ
มันที่บอกจากเมื่อนะ
สองก้อนเนี่ย
กูก็เท่าทำติ้งก็ทำทำได้มัน
อืม โอเคตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเก็บของ อ่า นิดหน่อยจะกลับแล้ว ค่ะก็อ่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำนาต่อๆไปนะคะ <laughs> โอเคไปกันแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย